โรงเรียนบึงสาลี เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต หนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ ห้า บ้านบุกระถิน ตำบลพุทรา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนบึงสาลีได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนบึงสาลีมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบสาม คน โดยมีนางสุปรีชาครูศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครูผกามาศ เพชรกระโทก ครูประจำชั้นอนุบาล หนึ่ง และ สอง คุณครูพรทิพย์ ทิพมน ครูประจำชั้นอนุบาล สาม คุณครูสิริวรรณ ซ้อนพุทธา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง คุณครูวินิต ภูสิทธิอัคโชติ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง คุณครูจิราวัลย์ เหี่ยมสูงเนิน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คุณครูศศิพร จันทรา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ คุณครูยศวัฒน์ สืบนุสรณ์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า คุณครูอารมณ์ อมรศักดิ์สิริ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นอกจากนี้ยังมีคุณครูปฏิบัติหน้าที่ครูพิเศษ ดังนี้ คุณครูกชมน ทองเทียนวิเศษ รับผิดชอบในกลุ่มสาระภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คุณครูจิรพัฒน์ กลิ้งกระโทก รับผิดชอบในกลุ่มสาระภาษาไทยและการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คุณครูอุไรวรรณ ทางพุทธา รับผิดชอบในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และนางสาวชฎาทิพย์ วิไลวรรณ เจ้าหน้าที่ธุรการ การดำเนินงานของโรงเรียนบึงสาลีที่ผ่านมา ด้านการพัฒนาอาคารและสถานที่ให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน โรงเรียนมีการจัดภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อม เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น แปลงเกษตร ผักสวนครัว ห้องสมุด โดยได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยพนมวัน ห้องวิทยาศาสตร์ ได้รับเงินงบประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สนามวอลเลย์บอล สนามเปตอง การจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน โดยนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น กล่องรับสัญญาณดาวเทียม ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีหลักสูตรและสื่อการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนการสอนของคณะครูทุกท่านอยู่เสมอ โรงเรียนได้ใส่ใจในการพัฒนานักเรียนทุกๆด้าน ด้านวิชาการ โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ เช่น ได้นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยได้รับรางวัลดังนี้ การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ป สี่ ถึง ป หก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ป สี่ ถึง ป หก ได้ลำดับที่เก้า การแข่งขันคิดเลขเร็ว ป หนึ่ง ถึง ป สาม ได้ลำดับที่ห้า การแข่งขันคิดเลขเร็ว ป สี่ ถึง ป หก ได้ลำดับที่หก การแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ ป หนึ่ง ถึง ป สาม ได้ลำดับที่เก้า การแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ ป สี่ ถึง ป หก ได้ลำดับที่ห้า การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ป หนึ่ง ถึง ป สาม ได้ลำดับที่สิบสอง การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ป สี่ ถึง ป หก ได้ลำดับที่สิบ และการแข่งขันการตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ป หนึ่ง ถึง ป หก ได้ลำดับที่สิบหก ด้านกีฬา โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาด้านกีฬาอย่างเต็มความสามารถ โดยมีกิจกรรมกีฬาสีภายใน กีฬาของกลุ่มโรงเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเปตองชาย ระดับประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอล ระดับประถมศึกษา ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬา ประเภทวอลเลย์บอลหญิง ได้เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขตหนึ่ง ในการแข่งขันกีฬาสพฐเกม นอกจากนี้โรงเรียนได้สนับสนุนนักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬาฟุตบอล โดยส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันกีฬาฟุตบอล รุ่นอายุ สิบ ปี ในรายการสวาทแคท ซ็อกเกอร์ โกลเด้นสคูลบอย นครราชสีมา สองพันสิบแปด และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ด้านการส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนได้มีการให้นักเรียนออกกำลังกายในตอนเช้า และมีการใช้เวลาว่างระหว่างพักในการออกกำลังกายและเล่นกีฬา โรงเรียนส่งเสริมภาวะโภชนาการของโรงเรียน โดยจัดโครงการอาหารกลางวันที่ได้มาตรฐานถูกต้องตามหลักโภชนาการ ด้านส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยโรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมอบรมคุณธรรม จริยธรรม เป็นประจำทุกวันศุกร์ และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น แห่เทียนในวันเข้าพรรษา เวียนเทียนในวันมาฆบูชา ทำบุญตักบาตร และวันลอยกระทง ด้านส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนมีกิจกรรมต่างๆ เพื่อฝึกให้เด็ก รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ และความรับผิดชอบ การดำเนินงานของโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จ ทั้งนี้มาจากการสนับสนุนของผู้ปกครอง ชุมชน องค์กร หน่วยงาน และคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนขอขอบพระคุณมา ณ โอกาสนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในโอกาสต่อไป